มาดูยางนะครับ นี่ยาง วันนี้วันอาทิตย์นะ ก็น่าจะ 4 มีดนะยาง4 มีด เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจนะมันก็ไม่ได้เต็มทุกถ้วยนะ แต่ดูนะครับ เนี่ย ยาง4 มีด ก็ อันนี้6นะเมื่อคืน อันนี้เป็นลาชมพูที่ผมกำลังหายาอยู่ แต่ยางมันต้นใหญ่นะครับ อันนี้ยาง4 มีดต้นเล็กยังออกนะฮะ <laughs> ต้นเล็กกระจึงหนึ่ง นี่ฮะเดี๋ยว ต้นนี้ไม่ค่อยออก เดี๋ยวเราจะมาเก็บลูกยางนี้นะเอาไปปลูกที่มันว่างอยู่นะ ที่ยังว่างเดี๋ยวเราเดินไปดูต้นอื่น เดี๋ยวเราจะเก็บเนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะทำต้นพันธุ์นะเราติดต่อกันยางไว้แล้ว เราจะไปเอาลูก ตายางจาก พันยางแท้ๆนะเราไม่ค่อยเชื่อใจใครนะ ผมเคยปลูกยางแล้วโดนหลอกด้วย เขาบอกว่าเป็นยาง 1,600 แต่เอา 1,600 อะไรก็ไม่รู้มาให้เรา <laughs> มันไม่ออก ต้นนี้แข็งนะ ต้นนี้ออกมาเยอะ เดี๋ยวฝากให้ก่อน เดี๋ยวมาเอาเดินไป นี่ต้นคิง ต้นท็อป ผมเทไปถังหนึ่งแล้วนะไม่ต้องตกใจนะ นี่หลังจากเทนะก็คือชั่วโมงหนึ่ง ผมจะเก็บเลย ก็ออกนะครับ ดูดิ อันนี้ไม่ได้เทนะ เราควรเอากรดมาหยอดเบาๆดีกว่า ถ้าเทดินไม่ได้เราอาจจะต้องไปทำอย่างอื่นนะ วันนี้เราอาจจะต้องกลับบ้านไปตัดหญ้า ต้นนี้ก็ออกนะความจริงนี่ผมเทไปครึ่งหนึ่งแล้วเหมือนกัน โอ้ ต้นนี้ออกแบบ แหม อันนี้ก็ออก คือยางแต่ละต้นเนี่ย ต้นนี้ก็ออกครับ โอ้ ต้นนี้ แล้วเมื่อคืนมันไม่ได้ราดนะ มันราดเฉยเลย โอ้โห ตรงนี้ยุงค่อนข้างเยอะครับ ต้นนี้เป็นยางของต้นนู้นนะ ผมเอามาใส่เอง ออก มีอยู่สองต้นที่ผมจะจัดการ ก็คือต้นนี้ ต้น สามต้นนะ เดี๋ยวลองไปกรีดดู น่าจะออกนะ ยางพวกนี้ ส่วนใหญ่ออกใบอย่างนี้ โอ้โห อันนี้ออกจะเต็มถ้วยเลยครับ โอ้ย สุดยอด นี่มีจอกอีก นี่ต้นเล็กก็ออก โอ้ คิดออก นี่